สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพี่บุ้งกีที่ช่องลินลันทีวีอีกแล้วนะคะ กับวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เป็นการรีวิว ผลงานสิ่งก่อสร้างจากน้องๆ เอฟ ซี ช่องพี่บุ้งกีนั่นเอง นี่ค่ะเป็นบ้านหลังสีชมพูของน้องชิซุกะนะคะไปะเราไปดูภายในบ้านกันเลยดีกว่า ข้างในบ้านก็สวยไม่แพ้ข้างนอกเลยนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นมุมนั่งดูทีวีห้องนั่งเล่น ส่วนทางด้านขวามือค่ะ มุมนั่งเล่นเล็กๆแล้วก็ห้องถัดมาห้องนี้เลย นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ เป็นไงคะฝีมือของน้องชิซุกะ สวยมากเลยใช่ไหมล่ะ น้องอายุแค่แปดขวบเองนะคะทำได้ขนาดนี้นี่สุดยอดมากๆเลย ส่วนด้านโซนทางนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นแล้วก็เป็นห้องทานข้าวได้ด้วย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน ถัดจากห้องนอนก็ห้องครัวนั่นเองค่ะ สำหรับน้องชิซุกะพี่บุงกีจะให้กี่คะแนนดีนะ หยอกๆนะคะ บ้านสวยขนาดนี้พี่บุงกีให้เต็มสิบไปเลยค่ะสำหรับผลงาน โอเคค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากมาเที่ยวบ้านของเพื่อน ไอ ดี ก็ตามนี้เลยนะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมผลงานชิ้นต่อไปกันเลย และผลงานชิ้นนี้ก็เป็นผลงานของน้องฟ้าใสค่ะ น้องบอกให้ช่วยรีวิวร้านชานมไข่มุกให้หน่อยร้านชานมไข่มุกของน้องฟ้าใสนี่ก็จะตั้งอยู่บริเวณหน้ามินิมาร์ทนะคะทุกคน และถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนสนใจจะมาเที่ยวชมร้านของเพื่อน ไอ ดี ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนด้วยนะ เป็นไงล่ะคะทำเลดีนี่ลูกค้าเต็มร้านเลยนะน้องฟ้าใส แม่ค้านี่กวักมือเรียกลูกค้าอย่างเดียวเลย แล้วก็คะแนนนะพี่บุงกิก็ให้เต็มสิบไปเลยค่ะ และส่วนผลงานชิ้นนี้ค่ะ เป็นบ้านนะคะของน้องแตงโมค่ะ บ้านของน้องแตงโมหลังนี้จะตั้งอยู่บริเวณร้านซ่อมรถนะคะ ตรงสามแยกตรงหัวมุมพอดีเลย น้องๆคนไหนที่สนใจจะไปเที่ยวบ้านน้องแตงโม ไอ ดี ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ
ตัวเองตัวเอง เราจะอยู่บ้านหลังนี้จริงๆเหรอคะ
มันก็สวยดีนะ เป็นไร เธอไม่ชอบหรอ ดูสิ มีวิวทิวทัศน์ข้างนอก สวยงามมากๆเลยนะ ตัวเองลืมแล้วเหรอว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นสถาปนิกชื่อดังนะ และเขาก็สร้างบ้านได้สวยด้วย
เขาจะตกแต่งบ้านหลังนี้ให้เหมือนปราสาทเลยคอยดู
โอ้โห ตัวเอง ตัวเองก็ขี้โม้ไปเรื่อยเลยนะ ก่อนจะตกแต่งให้เป็นปราสาทตัวเองทำหน้าต่างให้เขาก่อนดีนะ มันไม่มีลมเข้ามาเลยอะตัวเอง
เดี๋ยวปล่อยให้คู่รักเขาเถียงกันไปก่อนนะคะ น้องแตงโมหลังนี้พี่บุ้งกี่ให้เต็มสิบนะคะ มาต่อกันที่ผลงานชิ้นสุดท้ายของวันนี้กันดีกว่าค่ะ เป็นผลงานของน้องออมสินนะคะ เป็นผลงานชิ้นที่สองที่ให้พี่บุ้งกี่ช่วยรีวิวให้ใช่ไหม ยังทำออกมาได้สวยเหมือนเดิมเลยนะคะ น้องออมสิน จากที่พี่บุ้งกี่เดินสำรวจ พี่บุ้งกี่ให้สิบคะแนนเต็มเหมือนเดิมเลยค่ะ สงสัยน้องออมสินจะชอบเที่ยวงานเทศกาล แบบว่าประมาณว่างานวัดงานลอยกระทง แล้วก็แบบงานกาชาดอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ เห็นน้องชอบทำแบบงานแบบพวกนี้ส่งมาให้พี่บุ้งกี่ช่วยรีวิวให้ แต่ก็ได้คะแนนเต็มเหมือนเดิมเลยนะ ทำออกมาได้สวยเหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะมาเที่ยวชมผลงานของเพื่อน ไอ ดี ก็ตามนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดหัวใจให้เพื่อนด้วยนะ เพื่อนจะได้มีกำลังใจทำบ้านสวยๆ แล้วก็พี่บุ้งกีมีข่าวดีจะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ก็สิ้นเดือนนี้พี่บุ้งกีจะประกาศหัวข้อว่าจะเป็นหัวข้ออะไรเนาะ คือพี่บุ้งกีจะให้น้องๆสร้างค่ะ และมาประกวดกันเพื่อชิงของรางวัลจากพี่บุ้งกีนั่นเอง ใครที่ยังไม่ติดตามก็อย่าลืมติดตามไว้นะคะ เพราะของดีมีจำนวนจำกัดนะ และสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากให้พี่บุ้งกีช่วยรีวิวสิ่งก่อสร้างให้ ก็อย่าลืมทิ้ง ไอ ดี แล้วก็อย่าลืมทิ้งชื่อไว้ให้พี่บุ้งกีเรียกชื่อน่ารักน่ารักของน้องๆด้วยนะคะ ก่อนจากกันค่ะเช่นเคย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บุ้งกีด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย